จากกรณีศึกชิงแชมป์อาเซียน 2022 รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีรอบรองชนะเลิศช้างศึกทีมชาติไทยที่เข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์กลุ่มเอพ่าย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาวแชมป์กลุ่ม B 0-2 โดยได้ประตูจากปีเตอร์พันธวงศ์นาที 7 และดาโมดทองคำสวัสดิ์นาที 85 จากชัยชนะในเกมนี้ทำให้ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศหนแรกในรายการนี้หลังจากก่อนหน้านี้เคยได้อันดับ 3 มา 3 ครั้ง 2002 2005 2015 และอันดับ 4 มา 1 ครั้ง 2013 งานนี้ทำเอาโลกออนไลน์เข้ามาดงความเห็นเยอะมากๆ ไม่มีอะไรต้องสงสัยเลยกับการคว้าชัยชนะเหนือทีมชาติไทยในเกมนี้นัดชิงชนะเลิศอย่าลืมเล่นแบบนี้โดยเฉพาะการช่วยกันเล่นช่วยกันไล่บอล สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาวมีความสามารถไม่น้อยไปกว่าชาติใดๆในโลกตราบใดที่เราเห็นคุณค่าของตัวเองและส่งเสริมบุคคลเหล่านี้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมและเพื่ออนาคตของชาวลาวทุกคนภูมิใจและดีใจกับทีมชุดนี้ นี่คือความพยายามที่ยอดเยี่ยมและผลงานที่ยอดเยี่ยมอยู่-19 ของ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาวและทีมโค้ชเราภูมิใจในทีมของคุณ พวกคุณคู่ควรที่จะเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศฉันหวังว่า สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาวจะสามารถเป็นแชมป์ในครั้งนี้ ขอแสดงความยินดีกับนักเตะและทีมงานโค้ชด้วยนะคะขอให้ได้แชมป์เพื่อสร้างประวัติศาสตร์ให้กับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาวเป็นกำลังใจ สหพันธ์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาวต้องรักษาทีมชาติชุดนี้ไว้ต้องอัดฉีดให้เงินเยอะๆเพื่อสนับสนุนทีมให้แข็งแกร่ง